สวัสดีครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการถอดและติดตั้งยางรีดน้ำขอบกระจกนะครับผมในรถ Honda Jazz ปี ศูนย์เก้า นะครับผมท่านใดที่สั่งไปติดตั้งเองนะครับหรืออู่ที่จะรับไปติดตั้งนะครับดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผม Jazz ศูนย์เก้า หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมกล้องกล้องดูไอ้สองหน้ารถให้ลูกค้าดูหน่อยครับ นี่ Jazz ศูนย์เก้า หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับวิธีถอดใส่นะครับผม อันนี้เป็นแจ๊สศูนย์เก้านะครับอันดับแรกนะครับให้เราเอาไขควงนะครับ ถอดน็อตนะครับถอดน็อตตรงนี้นะครับผม ถอดตามขั้นตอนนี้นะครับผม ถอดน็อตนี้ออกมานะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ ให้ถอด อ่าฝาครอบตัวนี้นะครับดันขึ้นข้างบนนะครับ นี่ดันขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าพอดันขึ้นเสร็จปุ๊บ นี่มันจะมีเดือยนี่ระวังเดือยนี่หักนะครับผมเดือยเนี่ยจะเสียบเข้าไปในยางรีดน้ำ เสร็จแล้วก็จับยางรีดน้ำนะครับหงายขึ้นนี่หงายหงายอย่างนี้นะครับนี่ปุ๊บแล้วยกขึ้น แล้วก็ดึงออกมา นี่ ส่วนประตูหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีมีฝาครอบอยู่ตรงนี้นะครับถอดฝาครอบออกนี่ถอดออกนี้นะครับผมแล้วมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแต่อันนี้ถอดน็อตออกไปแล้วให้เราก็ขันขันขันออกนะครับน็อตตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาฝานี้ออกนะครับวิธีถอดเหมือนข้างหน้าเลย สไลด์ขึ้นข้างบนปึ๊บอย่างนี้ เราออกนี่ออกนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยางรีดน้ำนะครับจับจับงี้นะครับแล้วหงายหงายขึ้นงี้ อ่าแล้วยกขึ้นแล้วดึงกลับหลังมานะครับนี่ระวังเดือยตรงนี้หักนะครับผมเดือยตรงนี้สำคัญมาก ต่อไปนะครับเป็นวิธีการใส่นะครับผม วิธีใส่นะครับผม ขั้นแรกนะครับให้เอายางรีดน้ำนะครับมาเทียบกับฝาครอบตัวนี้นะครับนี่นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับดูดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันเท่ากันไหมถ้ามันไม่เท่ากันนะครับให้ทำการบีบตรงนี้นะครับบีบเข้ามาก่อนนี่บีบเข้ามาอย่างนี้นะครับเพื่อที่ให้มันเท่ากันกับฝาครอบตัวนี้นะครับเวลาเราเสียบเข้าไปนี่มันจะเท่ากันอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาปลายด้านนี้นะครับใส่เข้าไปที่ใต้กระจกตรงนี้ นี่ใต้กระจกตรงนี้นะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาฝาครอบนะครับเสียบเข้าไปในยางรีดน้ำ เสร็จแล้วใส่เข้าไปในล็อกมันครับในรูในในร่องที่เราสไลด์ขึ้นตอนแรกนะครับแล้วกดลง นี่แบบนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่ตามขั้นตอนตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเอาน็อตตัวนี้นะครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม เอาน็อตที่เราถอดออกมาตอนแรกนะครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคต้องใส่ตามขั้นตอนนี้เท่านั้นนะครับผมถ้าไม่ใส่แบบนี้นะครับอ่าหูล็อกอ่าเขี้ยวล็อกที่อยู่ตรงนี้มันจะหักนะครับผมที่อยู่ตรงฝาครอบตรงนี้มันจะหักอ่าต้องใส่ตามขั้นตอนนี้เท่านั้นนะครับ อ่าส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับผม เอาตัวนี้นะครับเข้าไปเทียบกับหูตรงนี้ก่อนนะครับผม โดยการเสียบเข้าไปนะครับแล้วสไลด์ดูนะครับว่าเท่ากันไหม นี่ถ้าเท่ากันอย่างนี้นะครับก็กดด้านหลังลงนะครับ อ่านี่กดด้านหลังลงนี้นะครับ อ่าแล้วก็เคาะนะครับเคาะไปด้านหน้า ให้มันชนกันนะครับผม อ่านี่นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเอาฝาครอบตัวนี้มาครอบคืนเหมือนเดิมนะครับ ฝาครอบก็ใส่เข้าไปในล็อกครับจะมีล็อกล็อกล็อกของมันอยู่นะครับใส่ใส่เข้าไปงี้ เสร็จแล้วสไลด์ลงครับนี่ แค่นี้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เอาน็อตที่เราถอดออกนะครับขันคืนไปนะครับ นี่ขันขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาฝาครอบตัวนี้นะครับครอบกลับเข้าไปฝาครอบจะมีเดือยตรงนี้นะครับเอาเดือยเข้าไปก่อนนะครับผมนี่ เอาเดือยเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วค่อยเอาเขี้ยวตรงนี้ล็อก นี่ แบบนี้นะครับผมใครสั่งไปใส่เองนะครับติดตั้งตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผม